หลังจากที่คราวก่อนเราได้ทำความรู้จักกับ Ian Fleming กันมาแล้ว ในวันนี้ผมจะขอนำเสนอบุคคลผู้เป็นต้นแบบในการรังสรรค์เจมส์ บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด กันครับ ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
My friends call me Jinx.
My friends call me James Bond.
เริ่มกันด้วยที่มาของชื่อเจมส์ บอนด์กันก่อนครับ หลายต่อหลายข้อมูลต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า Ian Fleming ได้แรงบันดาลใจของชื่อนี้มาจากนักปักษีวิทยาชาวอเมริกันท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานหนังสือที่มีชื่อว่า Birds of the West Indies ซึ่งเป็นหนังสือที่ Ian Fleming ชื่นชอบมาก โดย Ian Fleming เคยให้สัมภาษณ์ว่าชื่อเจมส์ บอนด์นี้เป็นชื่อที่ดูเรียบง่ายและไม่โดดเด่นจนเกินไปนั่นเอง แต่ก็มีอีกข้อมูลหนึ่งที่ถูกนำเสนอโดยสตีเฟน ฟิลิป ซึ่งได้ให้ข้อมูลว่าแท้จริงแล้ว Ian Fleming นำชื่อเจมส์ บอนด์มาจากคุณตาของเขามากกว่า เพราะมีการค้นพบเอกสารจำนวนมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ระบุว่าคุณตาของสตีเฟน ฟิลิปมีชื่อว่าเจมส์ ชาร์ลส์ บอนด์ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษภาคสนามของรัฐบาลอังกฤษที่เคยทำภารกิจลับมามากมาย โดยอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของ Ian Fleming อีกด้วย และเมื่อสงครามจบลง คุณตาของเขาก็เปลี่ยนอาชีพไปเป็นพนักงานถลุงเหล็ก และไม่เคยเปิดเผยอดีตของตนให้ใครรับรู้ แม้กระทั่งคนในครอบครัวของตัวเองก็ตาม เป็นผลสืบเนื่องมาจากข้อผูกมัดในสัญญาการปกปิดความลับทางราชการ ที่คุณตาของเขาลงนามเอาไว้เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดยสตีเฟน ฟิลิปเชื่อว่าการที่ Ian Fleming ไม่เคยเปิดเผยข้อเท็จจริงนี้มาก่อน ก็เป็นเพราะต้องการปกปิดความลับให้กับคุณตาของเขานั่นเอง ในประเด็นที่มาของชื่อเจมส์ บอนด์นี้ผมขอสรุปในมุมของตัวเองว่าทั้งสองเหตุผลที่ผมเพิ่งเล่าไปนั้นล้วนมีความน่าเชื่อถือเหมือนกันทั้งสิ้น เพราะแต่ละเหตุผลต่างก็มีข้อมูลและหลักฐานที่ยืนยันไว้อย่างชัดเจน ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วว่าจะเชื่อถือข้อมูลส่วนไหนมากกว่ากันแล้วครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง Ian Fleming ได้มีโอกาสร่วมงานกับสายลับมากมายหลายต่อหลายคน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าหากว่าเขาจะหยิบยกเอาเพื่อนร่วมงานของตัวเองมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เจมส์ บอนด์ขึ้นมา เพราะนักประวัติศาสตร์เชื่อว่า แพทริก ดันเซล จ็อบ เพื่อนร่วมงานของ Ian Fleming ในปฏิบัติการ thirty Assault Unit กับ เอฟ เอฟ อี ยอโทมัส สายลับเจ้าของฉายากระต่ายขาวหรือ White Rabbit ที่ถูกทหารนาซีจับไปทรมานหลายครั้งแต่ก็หลบหนีออกมาได้เสมอ ล้วนเป็นแรงบันดาลใจของ Ian Fleming ทั้งสิ้น นอกจากนี้นักประวัติศาสตร์ยังเชื่อว่าวิลเลียม สตีเฟนสัน หัวหน้าหน่วยสืบราชการลับอาสาสมัครของอังกฤษที่ใช้รหัสลับว่า Intrepid น่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญของ Ian Fleming มากที่สุด เพราะในช่วงสงครามโลกนั้น วิลเลียม สตีเฟนสัน มีหน้าที่สืบความลับทางการทหารของเยอรมัน เพื่อไปรายงานต่อวินสตัน เชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีของอังกฤษในขณะนั้น และด้วยภารกิจที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเช่นนี้ วิลเลียม สตีเฟนสัน จึงได้รับการยกย่องว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถยับยั้งการขยายอำนาจของพรรคนาซีได้สำเร็จ อีกทั้ง Ian Fleming ยังเคยกล่าวเอาไว้ว่า เจมส์ บอนด์อาจเป็นสายลับในแบบฉบับที่ดึงดูดใจ แต่สายลับที่แท้จริงคือบุคคลผู้ยิ่งใหญ่อย่างวิลเลียม สตีเฟนสันนั่นเอง อีกหนึ่งสายลับที่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจของ Ian Fleming เช่นกัน นั่นก็คือดุชโก โปปอฟ สายลับสองหน้าชาวเซอร์เบีย เพราะฉากหน้าของเขาคือการทำงานอยู่ในหน่วยสืบราชการลับนาซีเยอรมัน เพื่อล้วงเอาความลับต่างๆของพวกนาซีไปรายงานต่อหน่วยสืบราชการลับอังกฤษ ซึ่งเป็นต้นสังกัดที่แท้จริงของเขานั่นเอง นอกจากนี้ Ian Fleming ยังเคยมีโอกาสได้คลุกคลีอยู่กับโปปอฟในช่วงเวลาหนึ่ง จึงทำให้เฟลมิงพบว่าโปปอฟเป็นคนที่มีเสน่ห์และแพรวพราวไม่น้อย เพราะแม้ว่าโปปอฟจะไม่ใช่ชายที่หล่อเหลาเอาการ แต่ก็มีสาวๆมากหน้าหลายตามาติดพันกันให้วุ่น ทีนี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่องใบหน้าที่แท้จริงของเจมส์ บอนด์กันบ้าง ในนวนิยายเจมส์ บอนด์ตอนคาสิโนรอยัลและตอนมูนเรเกอร์ Ian Fleming ได้บรรยายลักษณะของเจมส์ บอนด์เอาไว้ว่า มีใบหน้าที่ทำให้นึกถึงนักร้องที่ชื่อโฮกี้คาร์ไมเคิลด้วยรูปลักษณ์ที่ดูสูงโปร่ง แก้มตอบ สันกรามชัด ผมสีเข้มปัดเป๋ไปข้างหนึ่ง แต่เป็นโฮกี้ในฉบับที่เลือดเย็นและยังปากคอเราะร้ายอีกด้วย เรียกได้ว่ากว่าจะเป็นเจมส์ บอนด์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ ต่างก็อาศัยแรงบันดาลใจจากสายลับหรือคนดังในโลกแห่งความเป็นจริงมากมายหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้นำมาเสนอกันในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Bond Fan Forever ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ